ลำบากช่วงโควิดมากเลย บางทีก็ไปขอข้าววัดกินบ้างอะไรเนี่ยครับ
มันช่วงโควิดมันก็ลำบากเพราะว่าไปไหนมาไหนยากค่ะ บ้านหนูว่ามีรายได้ไม่พอค่ะ เพราะว่าบางครั้งงานรับจ้างก็ไม่มีค่ะ
ร่วมงานกับ มูลนิธิศุภนิมิตมาตลอดอยู่แล้วนะครับ คิดว่ามูลนิธิศุภนิมิตเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แล้วก็ให้ความร่วมมือกับหน่วยงาน ส่วนราชการนะครับ พอสมควรนะครับ ตรงนี้ผมเองก็ขอยืนยันว่า เราได้ทำงานร่วมกันมาตลอดนะครับ
เป็นอาสาศุภนิมิตแห่งประเทศไทย เป็นส่วนร่วมช่วยเหลือศุภนิมิตตลอดตั้งแต่นั้นมาตั้ง3 ปีแล้ว ไม่มีรายได้ครับ ไม่มีรายได้ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยครับไม่ได้คิดตังค์เลยเป็นจิตอาสาโดยเฉพาะไม่มี สิ่งตอบแทนอะไรไม่มีเลยครับก็ลงไปช่วยเหลือเด็กมั่งพวกใน หน้ากากอนามัยพวกยาแอลกอฮอล์พวกทุกอย่างเลย
ทางโรงเรียนก็มีการประสานมากับทางผู้บริหารของเราก็คือ OM ก็มีการแจ้งมาว่าในพื้นที่ของเรามีตามกิจกรรมเรื่องของค่ายอาสา เราสามารถดำเนินกิจกรรมแบบนี้ที่ไหนได้บ้าง ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับพื้นที่ของพื้นที่ที่ลานสักนี่แหละที่มีการทำกิจกรรมในเรื่องของศูนย์ปฐมพยาบาลนะคะก็คือว่า พอดีเลยที่ว่ามันสามารถที่จะ ทำงานร่วมของการให้ความรู้กับชาวบ้านกับเด็กๆนะคะ
พอมีสถานพยาบาลแล้วมันก็จำเป็นจะต้องมีคน ที่จะมามีความรู้ที่จะมาจัดการได้ในระดับเบื้องต้น เราก็มาช่วยพัฒนาอสมคุณครู แล้วก็ตัวนักเรียนเองให้เขามีความรู้ที่ดูแลตัวเองด้วย แล้วเขาก็ไปถ่ายทอดให้ผู้ปกครองได้ด้วย
มันได้ประโยชน์ทั้งเราได้ประโยชน์ทั้งน้องมันเหมือนการแลกเปลี่ยนความสุขกันเหมือนน้องก็ให้เราเราก็ให้น้องแล้วก็แบบ อย่างแบบสามารถเอาเวลาที่แบบเราว่างใช่ไหมเรามาช่วยเหลือเราสามารถสร้างประโยชน์ที่ดีขึ้นแล้วก็ได้แบ่งปันความสุขอ่ะเพราะว่าคนที่ได้รับมันมีความสุขจริงๆนะ